การที่เราได้มีชีวิตอยู่ จนถึงปัจจุบันก็ถือว่าเป็นความโชคดีอย่างยิ่ง เพราะว่าการดำเนินชีวิตของสัตว์ทั้งหลายมีความเกี่ยวข้องกับเหตุปัจจัยหลายอย่าง กรรมที่เคยทำไว้ในกาลก่อนก็เป็นเหตุปัจจัยอย่างหนึ่ง อาหารที่ ทานเข้าไปหรือขบฉันเข้าไปก็เป็นเหตุปัจจัยอย่างหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงอิริยาบถในแต่ละวันแต่ละวันก็เป็นปัจจัยอย่างหนึ่ง เกี่ยวกับสภาพแวดล้อม ฝนฟ้าอากาศ ฝุ่นต่างๆก็เป็นเหตุปัจจัยอย่างหนึ่ง ในฐานะที่ เรายังมีชีวิตอยู่ณปัจจุบันแสดงว่า ก็เป็นการบอกให้รู้ว่าเรา ยังไม่สิ้นกรรม กรรมดีที่เราเคยทำไว้นั่นแหละ ก็ช่วยหล่อเลี้ยงให้เราดำเนินชีวิตไปได้ แม้ว่าอาจจะไม่ดีนักแต่ก็ไม่ถึงกับทำให้เราเกิดความลำบากในการดำเนินชีวิตในการเจริญกุศล